ย บอทบอทโหด
Go bitch อู้
บัวขาวเอ้ย
นี่ โอ้อย่าเฮ้ย
อย่าเฮ้ย
อย่าเฮ้ยโอ้
อย่าเฮ้ยเอ้ยโทษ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 
อะไรวะบัวขาวเฮ้ย
บัวขาวเป็น บัวขาวเป็นบัวง่อยไปแล้ว
อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ย
นะนะ
Let's go อย่าเฮ้ย อย่าเฮ้ยโอ้ย Come on นี่ฮุกซ้าย
เอาเว้ยเอาเว้ย
ฮุกซ้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Let's go
เออสวยสวยสวย
อุ้ม
สวยสวย บัวขาวบัวขาว
ติดขี้ติดขี้
ไปโทษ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 
ติดขี้โอ้ ก้านคอเข้าไป ก้านคอ
เฮ้ยมีคนมามีคนมา
เฮ้ย
มีคนมามีคน
บูลลี่มันบูลลี่มัน
บุลลี่มัน เอาบอทก่อนเอาบอทก่อน เฮ้ยเอาบอทไม่ได้เดี๋ยวท้อง
<chuckles>
มันโหดไหมเย็ดเข้
เฮ้ยมัน
มันมาโคหรือเปล่าเนี่ย
อุ้ยตัวขาด
มันสแปมหมัดรัวๆเลย
อี ถีบเข้าไป
เดี๋ยวได้เอาบอทออกก่อน
โอ้ปิว นี่เตะเข้าไป
<laughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันสแปมมันรัว
ไม่มีหัว เฮ้ยอะไรของมันอะ <chuckles> ถีบเข้าไป ตาย เอือเรียบร้อย
ๆสวย บูลลี่บูลลี่บูลลี่
<chuckles> บูลลี่มันออก
ยามสงบเราก็ลุกกันเองเนี่ยนั่นน่ะ
อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ย
ปกติบางครั้งบางครั้งมิกเคยสงสัยไหม
อย่าเฮ้ย ว่า
ทำไมบางคนแม่งสแปมหมัดได้แบบ รัวเกินใช้โปรแกรมโกงก็แบบนะ
เออ ทำไงมันตีไง
มือถือเปล่า เล่นผ่านรีโมทอะไรเงี้ย หรือไม่ก็แฮ็กแบบอะไรอะ ที่มันจับแยกผู้เล่นออกเงี้ยเออ
เอือ <laughs>
ไม่น่าเลย
ปี ใส่แมสด้วยนะ
ใส่แมสกลัวโควิดไง
<laughs> กลัวโควิด
เอาเอาไปไหนอ๋ออยู่นี่นึกว่าออกโอ้ยโอ้
กลัวโควิดเหรออืม
ย
<laughs> ลูกหลง
หัวขาดหัวขาดเรียบร้อยแล้วเฮ้ย
Spinning kick
มีเหยื่อมามีเหยื่อมา บัวขาวจัดการหน่อยลูก
Spinning kick อู้มเอ้าผิดตัว
สุดยอดมาก ไม่น่าเลยไม่น่าเลย
บัวขาว
ตาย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 
พลังบัวขาว
มีเหยื่อให้บูลลี่ก็
อี อือ
เดี๋ยวพี่จัดตัวนี้ก่อน แม่งผีแคสเปอร์ป่ะเนี่ย
โอ้
ตัวขาวเนี่ย
<chuckles> ทำไมตัวขาวจังวะ
น่าจะผีแคสเปอร์
อี อย่าเอ้ย ขึ้น ขึ้นมา
ล้มล้มอย่าลุกเออกูไม่น่าเลย
เตะไป
นะ
อ้าวล้มเลยอ้าวร่วง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เตะ โอ้โห
ไหนไหนไหนมาสแปมหมัด
ทำได้ไง
โอ้โหตัวลอย what the fuck
กูไปตายไปซะ
สวยสวยสวย
บูลลี่มันบูลลี่มัน
<laughs> ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวตีกันเองอะ ใจเย็นใจเย็น
บูลลี่ <chuckles> บูลลี่มันว้า อ้าวผมต่อยมันแล้ว
สวยสวยสวย เลยตัวนี้ต่อตัวนี้ต่อ
อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ย
เยอะ สแปมหมัดสแปมทำควยอะไรเอ้ยล้มล้มอย่าลุกล้มอย่าลุกเลยอย่าลุกอย่าลุกอย่าลุก
<chuckles> ลงมาซะ อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ย
อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ย
<chuckles> อย่าเฮ้ยโอ้
ตัวลอยตัวลอยตัวลอย
Come on let's go
ออกมาแล้วเหรอตัวหนึ่งอะ
อย่าเฮ้ยใช่
น่ะ น่ะอ้าวไม่น่า
ไม่อยากโดนบุลลี
อัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัตไม่ได้
เตะก้านคอ เตะก้านคอ
รู้สึก โอ้
เตะก้านอุ้ยแขนขาด
มิกมิกมาเตะพี่หน่อยเออไม่ต้องละ
แขนขาดเหมือนกัน โอ้
เรียบร้อย รอจุดเตะใหม่ฝากฝากไว้ก่อนไอ้สัตว์
เตะก้านคอไป นี่โอ้ย
เอ้ยผิดตัวผิดตัว
ใจเย็นๆอุ้ย
ตีนหนักอะ
โอ้ ตีวันตีวันโอ้
โอ้ชิต
น็อกเอา
น็อกเอาน็อกเอา
<chuckles>
เหมือนเรานัดกันมาเออแต่เราก็นัดกันมาจริงๆอะ
เออก็ได้อยู่นะโอ้ย
เอ้ยโทษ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 
นี่ต่อยท้องเข้าไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นี่ อู้ โอ้แขนขาด
หัวขาดใช่ไหม มือมือมือขาดเอ้ย มีคนมามีคนมา
เตะก้านคอไป
มันเรียกเพื่อนมันมาว่าโอ๊ยโทษโทษโทษ
<chuckles> โอ้ย <chuckles> เอ้ยมันไม่เข้ามาเล่นเหรอมันดูทำไม
นั่นดิ กระทืบมันกระทืบมัน
อืมโอ้
เนี่ยเห็นกล้องลอยฟ้าอย่างเงี้ย
เฉียดหัวเฉียดหัว โอ้
อะไรอะไรบัวขาวลุกบัวขาวลุกลุก
อ้อ ต่อย
มีเหยื่อมาแล้ว
ต่อยเข้าไป
เหยื่อมาเรื่อย
ต่อยเข้าไป นี
ๆสวยเอ้ย่เด็กใหม่เด็กใหม่เด็กใหม่
ต่อไป อ่าเพิ่งมาเล่น
เด็กใหม่เด็กใหม่
เชี่ย
บูลลี่เด็กใหม่
ดูดิ
อย่างจี้ไปไล่บูลลี่เขาอู
อู้ อู้แขนขาด
้ อู้สวยงามสวยงามสวยงาม
อ้าวร่วง
สวยงาม
อ้าวตายห่า
ได้ไงอะ
เกรียน
แขนใครหลุดวะ เอาแขนกูไม่นะ
อู้ อู้ เริ่มดีกันแล้ว
ไม่นะแขนกูหลุด ชิบหายชิบหายแล้วไม่
<chuckles> ต่อย
โอ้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 ยมันมันกัน
โดนโดนอะไร
รอมันโดนรอมันโดนต่อยตาย
ฮุกไป
มานี่มานี่มานี่
แขนขาสองข้าง
เอื้อตาย <laughs> ไม่น่าเลย
อือ บูลลี่มัน ไม่แขนขาสองข้าง
มันจะต่อยยังไงวะนะ
ไม่พิการใช่ไหม เออเรียบร้อย เอ้ยนี่จะตายละ อู้
สุดยอด หลังหลังหลังมิกหลัง
ต่อยท้อง ฮุกซ้ายขวา หน้าหลังอุ้ย
เออล้ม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 
ดีเนี่ยบูลลี่ เตะก้านคออ้าวไม่ออกเลย ไม่ไม่อยากโดนบูลลี่
ทำไมมันตีหนักจังวะ
ไม่ออก อู้อ๋อไอที่มาดูออก
อ่ะฮะไอที่มาดูใช่
ใช่ไหม
โอ้ ไม่น่าเชื่อว่าทำไมตัวเรา
อีอู้ เตะเตะท้อง อีเอาไปแดกอ้าเอือ
โอ้เฮ้ย
เตะเข้าไป
เตะเข้าไปเตะเข้าไป
อู้ ใครที
รู้สึกว่า ตะลุมบอลมันมั่วแล้ว
อู้
มีคนมามีคนมา
เกมนี้เกมนี้มีตอนไหนไม่ตะลุมบอลบ้าง
น่าจะลุมกันหมดนะ อย่าพลาดถ้าพลาดจะจมกองตีนอย่างเดียว
อี อู้
อะไร
อู้เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยอ้าวผมตีได้เหรอเยี่ยม
โอ้
เยี่ยมผมตายแล้ว
หัวขาด
เอาใครหัวขาด
พี่พี่พี่หัวขาด
เหี้ยละ
ชิบหาย
โอ้โอ้ยไม่ไม่ไม่เลือดเหลือห้าโอ้ชิต
เรียบร้อย
อ่าดี
จากมวยธรรมดากลายเป็นมวยคนพิการไปแล้ว ขนาดแขนด้วยสติยังสูงเฮ้ย
พาราลิ เหี้ย อ้าวทำไมมีเพื่อนกล้ามสองคนนะ
นั่นดิ เฮ้ย
นี่แบ็คฟิต
มันแหลกหรือเปล่าเนี่ย
แบ็คฟิตต่อยท้อง แบ็คฟิตอีกทีนึง
นี่นี่ มาดิ
นี่ต่อยเข้าไป นี่ฮุก
มิกมิกมิก
ฮุกเข้าไปอ้อ ไม่ไม่ไม่
ไอตัวเสื้อไอตัวเสื้อน้ำเงิน
มันมารุมเหรอ
ยังยังยัง ไหวอยู่ไหวอยู่
อู้ว้า
รู้สึกว่ามันตีกันมั่วแล้ว
โอ้ชิต โอ้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
หัวขาด
<chuckles> ลุมบอลตะลุมบอล
จม
อู้
โอ้โอ้
เหี้ยนะ <chuckles>
หนักแล้ว
อีแอะ ตายสุด
ตาย งงว่าจมกองตีนใครอ๋อไอ้นี่ไอ้แซมลิชยี่ห้าแซมลิชเลเวลห้า
ใครตีใคร
รู้สึกว่ามันมั่วกันหมดแล้วนะ
<chuckles> เกมที่มั่ว เป็นเกมที่มั่ว
ใช่มันเริ่มมั่วแล้ว
อู้แขนขาด อย่าเฮ้ย เตะก้านคอ
<laughs> ไม่น่าได้ไม่น่าได้
นี่แล้ว นี่แล้ว เชียร์เนี่ย เตะก้านคอ อันนี้นิ่งอยู่นิ่งทำไมนะ มีคนออกอ่ะ
น่าจะใช่อ๋อละ ไอ้สำลิด สำลิดหรือสำลิดวะเนี่ย
เสื้อกล้ามออก สมมติ
เฮ้ยสำลิด <laughs> แขนใครขาดครับ
ชื่ออะไร แขนไอ้เสื้อกล้าม ฮุกเข้าไปอีกทีนึงไอ้นี่มันบล็อกไม่เป็นแน่หรอเอือตาย
กด spacebar บล็อกเนาะ เรียบร้อย อ้าวบัวขาวแหลก บัวขาวหลุดไม่นะ
อ่า ค้าง <laughs> อ้าวออกไปแล้ว
เข้าใหม่เข้าใหม่ อ้าวมีคนแหลกอีกแล้ว
พี่หลุดปะผมหลุดคนเดียว
ไม่ไม่ไม่พี่ยังอยู่อยู่
อ่าเหี้ย
มิกลองเข้ามาเรื่อย
เอาจอย
ๆกระทืบแม่งสามสิบวิไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ย
I'm back bitch
บัวขาวมาแล้ว บัวขาวสู้มันลูก
อี
อีกตัวหนึ่งมันออกแล้วเหรอ อ๋อยังอยู่
อี อันนี้มันอยู่แต่เอ้าเชี่ย
ได้ไงวะ
หัวขาดได้ไงอือ
เฮ้ยรู้สึกว่าจะต่อยกันนัวแล้ว
อีอันนี้มันบล็อกไม่เป็นไอ้เสื้อกล้าม
โอ้ตัวลอยตัวลอย
เอาพี่
ไหวอยู่ไหวอยู่ น็อกไอ้สัตว์น็อกอย่าลุกอย่าลุก
อีแล้ว
อายุไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมด
รู้มาดิ
กาก
แบ็กฟิส เอา
เฮ้ยโทษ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 
เหี้ยแล้วผมจะตายก่อนแม่งแน่ แบ็กฟิส
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ก็ตาย ดูเวทีเลือดเลอะเลือดไปหมดแล้ว
นี่หัวขาดไป
น็อกน็อกน็อก เอ้ยสวย
อ้าวเรียบร้อยตายพี
เรียบร้อย ไม่น่าเลย
อันนี้ไม่ค้างอ่ะ
บัวขาวอย่างที่
หัวขาดแม่งก็สู้ได้
มวยคนพิการชัด
อันนี้ไม่ค้างอ่ะ
ๆมีคนแหลก ไอ้เหี้ยเอ้ยมันเตะหัวขาดอีกแล้ว
เอา เอา พี่หัวขาดสองคน
เออไม่น่าเลยสัส
อี อีเราแขนขาด
สวยสวยกระทืบมันกระทืบมัน
ตื้อแม่ง
ไอ้
ต่อย ยา เอือ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
บัวขาวกระทืบพี่หน่อย
เหี้ยเว้ย เดี๋ยว
เออนั่นแหละสวย
เอาไปแดก อู้ตายเหมือนกัน
What <laughs> the fuck ฝากไว้ก่อนไอ้สัตว์
ดิวเซียน
ล้มล้มล้ม
นี่แม่งค้างอยู่
ปล่อยมันปล่อยมันอาจจะหลุดไง
นี่แบ็คฟิส
เก็บไอ้เจ็ด
ไอ้นี่แม่งตัวเทา
มือโปรป่ะเนี่ย
เออมันมันจะไม่พอเพราะว่า เสื้อผ้าแม่งอย่างดีอะ
เอฟเฟกต์โจโจ้เอาไม่ใช่
อู้ตีลังกา
โอ้ หัวขาด
อ้าวหัวขาด มือโปรเหรอฮะ
ของพี่ซ่อนเวล
ไอ้นี่ไม่มีสร้อยด้วย ไม่มีสร้อย
เทปทูเทปทูเพทูวิน ไอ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 อย่าอย่าอย่าลูกอย่า
มีสร้อยเหรออุ้ย มีสร้อยเหรออุ้ย นี่เอาไปอุ้ย หัวขวาอุ้ย
แขนด้วนแขนด้วนแล้วอย่าเก่าไอ้สัตว์
<laughs> แค่
เรียบร้อยตัวขาดครึ่งแล้วตอนนี้
เกียร์ตัวขาด นี่
มันเลิกค้างมาแล้วนี่เหลือตัวใหม่
แขนด้วนนะเวน อ้าวอยู่ๆก็ลงอ้าวแม่งหลุดไปเลย
โอ้ <laughs> โอ้ยตาย
ไม่พวกเขาลุกขึ้นมา อ้าวลุกดิ เดี๋ยวขาขาดเอ้าขาขาดลุกไม่ได้
กำ
อ้าวตาย
อ้าวตาย ไม่น่าเลย